สวัสดีครับ ก็มีหลายๆคนนะครับสอบถามมาว่า เอ๊ะเราเห็นประเทศอังกฤษเขาเปิดประเทศแล้วนะครับ ทุกๆคนก็กลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติ มีการแข่งฟุตบอล มีอะไร มีคอนเสิร์ต มีอะไรพวกนี้ทำได้เหมือนปกติแล้ว ถามว่า เราทำยังไงถึงจะเป็นแบบนั้นได้บ้าง แล้วเขาไม่กลัวเหรอไงว่าทำไมเชื้อมันเยอะขึ้นหรืออะไรพวกนี้นะฮะ เอ่อแล้วที่เขาเห็นก็คือว่ามีคนตายเหมือนกันนะ แต่ว่าตายน้อยลงมากเลยนะครับ ถามว่าเขาทำได้ยังไงแล้วเราจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของผมดูนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับการที่เราจะทำแบบอังกฤษได้เนี่ยเราจะต้องทราบก่อนว่าสิ่งที่เขาทำต่างๆเนี่ยมันมีความเหมาะสมอย่างไรบ้างนะครับ โดยหลักการก็คือทำให้ตัวโรคของโควิดในพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยเป็นโรคคล้ายๆโรคประจำถิ่น หมายความว่า อาการที่คนติดขึ้นมาแล้วจริงๆเนี่ยจะไม่หนักนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะรู้ได้ด้วยว่าคนไหนเป็นนะฮะ แล้วถ้าคนไหนที่เป็นแล้วมีโอกาสแพร่เชื้อให้คนอื่น เราก็จะต้องกักตัวและก็ทำการติดตามเคสเหล่านั้นให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับ ถามว่าทำยังไงเราถึงจะทำได้แบบนั้นนะฮะ ข้อแรกก็คือว่าเราจะต้องทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีภูมิต้านทานที่ดีซะก่อนนะฮะ โดยการฉีดวัคซีน อันนี้เราจะให้คนเขาเป็นโดยธรรมชาติเฉยๆไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีบางคนที่เป็นแล้วก็อาการหนักแย่ไปเลยนะครับ หรือว่าบางคนมีอาการเรื้อรังนะครับ บางคนหายแล้วเนี่ยกลับมาเป็นใหม่ซ้ำได้อีก หรือบางคน หายแล้วจากโควิดไม่มีเชื้อในร่างกายแล้วแต่เป็นโรคอย่างอื่นแทรกซ้อนเข้ามาเต็มไปหมดนะครับ พวกพวกนี้การติดเชื้อโดยธรรมชาติมักจะทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็ข้อเสียของมันจะเยอะกว่าการฉีดวัคซีนแบบมหาศาลอย่างเทียบกันไม่ได้ อันนี้เป็นที่ทราบกันทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครไม่ทราบนะครับ ดังนั้นขั้นแรกก็คือจะต้องเป็นการฉีดวัคซีนให้เพียงพอกับทุกๆคนก่อน ขั้นแรกก็คือเราจะต้องมีวัคซีนให้พอซะก่อนนะครับ ถ้าเรายังมีวัคซีนไม่เพียงพอจะไปทำแบบนั้นมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับอังกฤษเขาผลิตวัคซีนได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เขาจะฉีดให้คนในประเทศของเขาก่อนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพราะว่าเขาก็จะสร้างมันมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สร้างมาแล้วก็ฉีดให้คนของเขาให้เพียงพอ อันนี้คือวิธีหนึ่งที่จะทำให้คนมีภูมิต้านทานอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างที่สองก็คือว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่าเคสนั้นเกิดขึ้นตรงไหนบ้างนะครับ ถามว่าทำยังไงถึงจะรู้ อันนี้ก็จะต้องมีการตรวจให้บ่อยนะครับ ตรวจต้องราคาถูกนะฮะแล้วไม่ใช่ว่าต้องเป็นภาระของทุกๆคนที่จะต้องไปเสียค่าตรวจต่างๆนะครับ เพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนเขามีอาการแล้วไม่กล้าไปตรวจหรือว่ากลัวเรื่องค่าใช้จ่าย หรือไม่มีโอกาสเข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างนี้มันก็ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะเพราะยังไงเราก็จะไม่รู้เคสเหล่านั้น ดังนั้นเนี่ยคือจะต้องมีพวก antigen test kit หรือต่างๆเนี่ยเป็นที่แพร่หลายเลยนะครับ และในสำนักงานในหน่วยงานต่างๆ จะต้องมีการตรวจค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับ เช่นว่ามีตรวจทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหลายๆวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นถ้าใครเป็นก็รีบกักตัวเลย แล้วก็ใช้ยารักษาทันทีนะครับ อันนี้เป็นมาตรการซึ่งจะต้องมีนะถ้าไม่มีเราจะไม่รู้ว่าคนไหนเป็นเราก็มั่วกันไปหมดเลยนะครับ งั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำให้ได้นะครับ ถามว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยไอ้ antigen test kit เนี่ย เราจะได้มาเพียงพอหรือเปล่านะมันก็ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับคือไม่เพียงพอแล้วก็มันเป็นสิ่งที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายหามาด้วยนะครับซึ่งมันก็ก็แพงนะครับสำหรับคนที่ จะต้องซื้อมาหลายๆชุดเนี่ยก็ลำบากนะครับอาจจะใช้ได้ไม่บ่อยด้วยที่สำคัญคือมันใช้ครั้งเดียวทิ้งนะมันไม่ได้ใช้แล้วใช้อีกได้นะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นการเปลืองค่าใช้จ่ายกับคนทั่วๆไป ดังนั้นถ้าประเทศไทยจะทำให้ได้ก็จำเป็นจะต้องมีสิ่งนี้นะครับและที่สำคัญคือ โดยเทคโนโลยีของของ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับผมคิดว่าคนไทยเนี่ยสามารถที่จะทำได้ด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่าจะต้องให้ความสำคัญในแง่ของการให้เงินในการไปทำงานวิจัยอะไรพวกนี้ขึ้นมาสักหน่อยบริษัทที่เก่งๆในประเทศไทยที่ทำแบบนี้ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีน้อยนะมีหลายๆบริษัทนะครับแต่ว่าคงเอ่ยชื่อบริษัทไม่ได้นะฮะในที่นี้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เทคโนโลยีซับซ้อนที่เราไม่สามารถทำได้เราสามารถทำได้เท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งซึ่งถ้าเราสร้าง test kit ได้เองเราก็จะมีต้นทุนที่ถูกลงแล้วเราก็อาจจะแจกจ่ายให้ได้มากขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ที่คิดว่าจะต้องมีนะครับ อันต่อมาก็คือว่าเวลาที่เราดูแลคนป่วยเนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องมีศักยภาพมากเพียงพอในการดูแลนะครับ ในช่วงที่เรายังฉีดวัคซีนได้ไม่เยอะแน่นอนว่าเราจำเป็นจะต้องใช้มาตรการให้ครบทุกอย่างรักษาระยะห่างล้างมือใส่หน้ากากอย่างเงี้ยเป็นต้นอังกฤษตอนแรกเขาก็ต้องทำแบบนั้นนะครับเขาจะต้องรอจนกระทั่งเคสของเขาลดลงแล้วก็ฉีดวัคซีนให้ได้มากเพียงพอก่อนรวมทั้งเจอเคสในโรงพยาบาลที่อาการหนักเนี่ยลดลงซะก่อนนะครับไม่ฉะนั้นถ้าเขาเปิดเมืองตอนช่วงนั้นเนี่ยโอ้แย่แน่ๆนะครับยังไงเขาก็จะกลับมาระบาดครั้งรุนแรงใหม่ๆนะครับ ดังนั้นก็จะต้องมีการมีมาตรการพวกนั้นอยู่ในช่วงที่เรารักษาระยะห่างทำการล็อกดาวน์ต่างๆช่วงนี้ต้องรีบปูพรมในการฉีดวัคซีนให้รีบให้เยอะๆเลยนะครับมันจะได้มีภูมิคุ้มกันที่เยอะขึ้นเวลาที่เราติดขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะได้ไม่มีอาการหนักมากจนกระทั่งจำเป็นจะต้องใช้ ใช้บุคลากรทางการแพทย์หรือว่าใช้ทรัพยากรของทางโรงพยาบาลทางการแพทย์ต่างๆนะครับถ้าการใช้ทรัพยากรพวกนี้ลดลงเมื่อไหร่แล้วเราก็เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าโอเคไออย่างเงี้ยเราเริ่มผ่อนคลายมาตรการต่างๆได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการก็จะเป็นการดูตรงนี้ที่สำคัญมากๆนะฮะ ที่เหลือคือนอกเหนือจากนี้เนี่ยในระหว่างนี้ก็จะต้องมีการทำวิจัยของมาเรื่อยๆเราจะต้องมาดูซิว่าเอ่อ เอ่อเรื่องของ เรื่องของวัคซีนต่างๆที่ผลิตในประเทศไทยทั้งไม่ว่าของของทางจุฬาหรือของทางใบยาสูบต่างๆพวกนี้นะครับใบยาพวกนี้ จะต้องรีบให้ออกมาให้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราสร้างวัคซีนได้เองอันนี้ก็เราก็ก็จะสบายไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับไม่งั้นเราต้องไปพึ่งเทคโนโลยีจากที่อื่นเขาเราอาจจะลำบากและในช่วงเวลาที่วัคซีนมันมีไม่ไม่พอทั่วโลกเนี่ยแต่ละคนที่เขาผลิตเขาก็ไม่อยากจะให้คนอื่นได้ไปถูกไหมครับเขาก็ต้องเก็บไว้ใช้กับประเทศตัวเองก่อนนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยคือถ้าเราจะทำให้ได้แบบอังกฤษคือเปิดเสรีเลยท่านจะไปทำอะไรก็ได้ตามสบายนะครับมีคอนเสิร์ตมีแข่งเกมแข่งฟุตบอลอะไรได้เนี่ยข้อแรกคือจะต้องมีวัคซีนที่เยอะเพียงพอและถ้าผลิตได้ด้วยของถ้าตัวเองเป็นคนผลิตได้ด้วยเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดถ้าท่านยังต้องไปหวังพึ่งวัคซีนจากคนอื่นไม่ว่าท่านจะเสียตังค์ไปเพื่อซื้อวัคซีนเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยากที่ท่านจะทำแบบนั้นได้นะครับ อันที่สองก็คือว่า เรื่องของการตรวจ antigen test kit พวกนี้จะต้องระดมและถ้าเมืองไทยทำได้เองอันนี้ซึ่งทำไม่ยากนะครับคิดว่าน่าจะต้องมีนะครับมีได้ก็ดีที่สุดเพราะว่าการที่เราพึ่งตัวเองได้เนี่ยระยะยาวเกิดมันมีโรคระบาดอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตเนี่ยขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็มีต้นทุนเดิมอยู่แล้วว่าเราเคยทำมันมาก่อนแล้วการที่เราสร้างต่อยอดของต้นทุนต้นทุนเดิมไปด้วยเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากกว่าเดิมถูกไหมครับมันไม่ต้องมาเริ่มใหม่นะฮะเป็นการลงทุนระยะยาวไปด้วยด้วยซ้ำไปแล้วก็ทำการปฏิวัติทุกๆอย่างใหม่หมดเลยนะครับทำให้เราแกร่งแกร่งขึ้นแล้วก็เจอกับปัญหาใหม่ในอนาคตเราก็ได้ไม่เป็นอะไรนะครับ แล้วก็ต้องไปอัปเกรดของทางโรงพยาบาลต่างๆให้สามารถดูแลคนป่วยได้เพียงพอในช่วงนี้ก็อาจจะต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์ต่างๆไปก่อนแล้วก็ที่สำคัญคือ ผมอยากจะให้ดูของทางอเมริกาอย่างหนึ่งเวลาช่วงที่เราล็อกดาวน์หนักๆนะครับ ที่เนี่ยเวลาที่มีธุรกิจเล็กๆน้อยๆเช่นพวก เอส เอ็ม อี หรือคนงานที่ไม่สามารถที่จะทำงานจากที่บ้านได้ต้องไปทำงานที่สถานที่นั้นๆเลยนะครับเช่นคนที่เขากวาดขยะ หรือคนที่เขาต้อง ทำหน้าที่ในการ ให้ทำเป็นพ่อครัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ไม่สามารถทำงานจากบ้านได้นะครับคนพวกนี้ทางอเมริกาเขาจะมีงบสนับสนุนให้เลยนะครับก็อย่างน้อยจะทำให้เขาผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับยังไงเราก็ต้องพิจารณาหลายๆอย่างร่วมกันนะครับดังนั้น ถ้าเราทำได้ทั้งหมดแบบนี้เราก็มีโอกาสที่จะเปิดประเทศได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังคิดว่ามันยังไม่ยังไม่เหมาะสมยังไม่สมควรนะฮะและต่อให้เราบอกว่าโอเคถ้าเราปิดอย่างนี้ต่อไปแล้วเนี่ยเศรษฐกิจของบ้านเรามันจะแย่ไปขนาดไหนนะครับคนไม่มีจะกินอยู่แล้วแล้วจะให้ทำยังไงนะฮะ ผมก็เชื่อเลยว่าถ้าถ้าเราเปิดในช่วงที่ยังเป็นแบบนี้นะครับแล้วเรายังคุมมันไม่ได้นะครับคนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยมีภูมิต้านทานเราวัคซีนยังฉีดให้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวเศรษฐกิจมันก็จะเดินไม่ได้ต่อไปครับเราเปิดก็จะไม่มีคนไปใช้อยู่ดีเพราะว่าเขาก็กลัวติดถูกไหมครับคนที่จะมาลงทุนก็ไม่กล้ามาลงทุนอยู่ดีเพราะว่าก็เชื้อก็ยังระบาดอยู่ต่อให้เขาฉีดวัคซีนแล้วเขาก็จะไม่กล้าอยู่ดีนะฮะในการเข้ามาอยู่ในประเทศเราเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดธุรกิจอะไรเต็มไปหมดพวกนี้ก็ มันอาจจะเปิดไม่ได้ด้วยซ้ำไปแล้วต่อให้เปิดไปก็อาจจะคนเขาอาจจะไม่มีความเชื่อมั่นนะครับพวกนี้ก็จะจะน่ากลัวไปอีกแบบนึงต่างหากเลยนะครับก็เป็นปัญหานะฮะซึ่งคงจะต้องไปหาทางแก้แต่ว่าผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเฉยๆนะครับที่ที่คิดเล่นๆนะฮะ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็อาจจะไม่เหมือนผมก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้ เอ่อเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญไปซะทุกเรื่องนะฮะแต่ท่านอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างไปนะครับยังไงตรงนี้ก็ลองมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ